สวัสดีค่ะ วันนี้พร้อมแล้วนะคะสำหรับการไปทำงานจ้า นี่จ้า เปิดประตูออกมาก็แสงแดดทักทายกันเลยทีเดียวจ้า นี่ค่ะ แสงแดดแบบเมฆน้อยมากค่ะวันนี้ฝนไม่ตกมาสองวันแล้วนะคะที่บ้านทางอื่นตกไหมคะ ทางนี้เริ่มร้อนแล้วค่ะ ไม่มีฝนก็ร้อนแล้วนะคะ นี่จ้าเปิดประตูแล้วไปทำงานกันถึงที่ทำงานแล้วจ้า เช้านี้เราฝากท้องไว้กับข้าวต้มที่ทำงานนะคะ อันนี้คือเราไม่ได้แย่งเด็กๆทานนะคะ มีเพียงพอสำหรับเด็กๆและคุณครูที่มาทำงานที่นี่นะคะ นี่จ้าก็จะมีหมูมีไก่นะคะ ปะปนกันไปจ้า นี่จากข้าวต้มนะคะ หม้อใหญ่ๆร้อนๆเลย อร่อยมากนะคะ ต้องขอบคุณแม่บ้านสำหรับเช้านี้นะคะ นี่จ้า มาทานด้วยกันนะคะ นี่น่าทานมากเลยนะคะ ไปค่ะ ไปห้องกันนี่จ้า เราก็มีไข่มาเพิ่มสองฟองนะคะ แล้วก็มีแก้วมังกรด้วยนะคะ นี่แถวบ้านออกเยอะเลยนะคะ แถวแก้วมังกรราคาถูกนะคะ ช่วงนี้ที่บ้านนะคะ นี่จ้า ข้าวเสร็จแล้วก็ตามด้วยแก้วมังกรเลยจ้าหวานๆนะคะ ไม่เปรี้ยวค่ะ กำลังน่ารับประทานเลยจ้า นี่เป็นยังไงบ้างเม็ดเยอะมากนะคะ